วันนี้ก็มาตามกันนะครับว่า ระบบองศาดาวของผูกดาวตามเดือนมีอะไร นำหลักของวิชาโหราศาสตร์มาบ้างทั้งสิบสองราศีนะครับ ราศีแรกมาดูราศีเมษ ราศีเมษนี่ว่ากันว่าเก็บความสำเร็จเทละน้อยนะเพื่อความมั่นคงในอาชีพและการงาน การงานการเงินนะเหมือนกับว่าสะสมประคองตัวให้อยู่ได้ ฉะนั้น ชาวเมษก็ ขึ้นบันไดทีละขั้นเพื่อความสำเร็จ ว่ากันว่าให้ใจเย็นๆนะครับ ราศีที่สองก็คือราศีพฤกษ์นาทีนี้ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จทางธุรกิจนะครับเพราะว่า กลุ่มลูกค้าคู่ค้าหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ ค่อนข้างจะดีถึงดีเยี่ยมนะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ทำเงินทำงานและนำความสำเร็จมาให้ คนที่ทำงานก็มีมิตรดีคนที่ลงทุนก็มีเพื่อนดีการเงินสะพัด แล้วก็ธุรกิจกำลังไปได้ดีนะครับกลุ่มเป้าหมายที่ท่านทำเอาไว้ก็มั่นคงแข็งแรง แข็งแรงในที่นี้ก็หมายถึงว่าลูกค้าคู่ค้าเพื่อนร่วมงาน สภาพทางการเงินนะครับอันนี้ก็ถือว่าชาวพฤกษ์อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะดีนะครับ ชาวเมถุนชาวเมถุนนี่ก็ต้อง ว่ากันว่าต้องหาทางประนีประนอมความเห็นที่แตกต่างให้ได้โดยเฉพาะเรื่องมิตรและก็เรื่องเงิน นะครับ ก่อนที่จะเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิด นะจะทำให้เราเกิดความไม่สบายใจ ทำให้เสียหายได้ ฉะนั้นเบื้องต้นนี้ท่านต้องประนีประนอม ความเห็นอะไรที่ไม่แตกต่าง ความเห็นอะไรที่ เดินสวนทางความเห็นอะไรที่ขัดแย้งความเห็นอะไรที่ ไม่ลงรอย โดยเฉพาะเรื่องเงินกับเรื่องมิตรนะครับก็ค่อยๆ ประนีประนอมหาทางออกร่วมกันเพื่อประโยชน์ของชาวเมถุนนะครับ ชาวกรกฎนี้ก็ตกในจังหวะที่จะต้อง ต้องลุกต้องยืนต้องขึ้นมาปกป้องชื่อเสียงของตนเอง ให้ได้การปกป้องชื่อเสียงนี้ก็เอากติกานะครับเอากติกาเอาข้อตกลงเอาข้อเท็จจริงหรือเอาสิ่งที่ ถูกต้องชอบธรรมมาพูดคุยกัน ปรับเรื่องการสื่อสาร แล้วก็ปรับเรื่องความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน ระหว่างมิตร นะครับโดยยึดหลักกติกา ทำให้ปัญหาต่างๆนี้ลดลงได้ ฉะนั้นชาวกรกฎก็ต้อง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาปกป้องชื่อเสียง ให้ความรู้ความจริง ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนไม่ถูกนะครับ ภายใต้กติกาที่ทุกคนยอมรับหรือภายใต้กติกาที่เป็นจริงเป็นธรรม การสื่อสารที่ถูกต้อง จะทำให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายไปในทางที่เป็นบวก ชาวสิงห์ชาวสิงห์นี้ก็ มันอยู่ในจังหวะของการแก้ปัญหาเรื่องงาน งานค่อนข้างจะ มีอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ ใน ลัคนาจากพระเกศอยู่ในตำแหน่งที่ กลุ่มลัคนาเกาะมหัทธนะ ฉะนั้นเรื่องงานนี่ก็ต้อง ว่ากันว่าก็ต้อง บางจังหวะก็ต้องนำเงินเก่าที่มีอยู่มาแก้ปัญหาเรื่องงาน ในราศีจักรนะครับในราศีจักร พระเกศก็เกาะ เกาะสมโนฤกษ์ แล้วก็ มันมีคำอยู่คำหนึ่งก็คือนวางขาดก็คือ การช่วยเหลืออะไรต่างๆที่ผู้ใหญ่เคยดูแลช่วยเหลืออาจจะงดหรืออาจจะหยุดชั่วคราว ฉะนั้น มันก็เหมือนกับว่า มันมีความจำเป็นที่ต้องนั้น ที่จะต้องนำเงินเก่า มาใช้ประคองเรื่องงาน ในกรณีเรื่องงานหรือคนรองานก็ต้องให้มันชัดเจนนะครับเพื่อ ให้การแก้ปัญหาเรื่องการทำงานนั้นมันไหลลื่นราบรื่นแล้วก็เดินไปสู่จุดหมายที่เราต้องการ การเงินก็อยู่ใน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 จังหวะของความสมดุลถ้าปรับเรื่อง งานปรับเรื่องรายได้และลดค่าใช้จ่าย ว่ากันว่าชาวสิงห์ก็จะมีความโชคดีอย่างก็คือเรื่องเพื่อนร่วมงานหรือคู่ครองหรือว่าที่คู่ครองหรือคนที่เรารัก จะนำความสำเร็จมาให้ ชั่วโมงนี้ชาวสิงห์ก็ฝากความหวังไว้กับ เพื่อนร่วมงานฝากความหวังไว้กับคู่ครองฝากความหวังไว้กับคนที่เรา รักนะครับ ถ้าแนะถ้าบอกหรือ ชี้ทางให้แนะนำให้ก็ควรจะน้อมรับเพราะว่าการแก้ปัญหาเรื่องงานและก็เรื่องเงินเป็นเรื่องหลักๆของชาวสิงห์ ยิ่งพระเกศไปเกาะในเรือนกดุมภะ นะครับ ฉะนั้นมันเป็นจังหวะของการนำของเก่านำสิ่งที่มีอยู่ออกมาใช้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะเอาสิ่งที่มีอยู่เก็บอยู่หรือ อยู่ใน คลังอยู่ในธนาคารหรืออยู่ในบ้านที่เราเก็บทรัพย์สมบัติที่มีค่าไว้ออกมาใช้ นะครับอยากจะให้เป็นเรื่องของการกำไรอยากจะให้ ได้สิ่งที่ เป็นธุรกิจที่เดินก้าวหน้าไปด้วยดีว่าด้วยเรื่องงานด้วยเรื่องเงินเดินไปในทางที่ถูกต้องโดยที่ไม่นำ ทุนรอนที่มีอยู่ออกมาใช้จ่ายนะครับ ราศีกันราศีกันนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะของคนที่มีเสน่ห์แรงนะครับมีเกณฑ์ได้ของกำนัล โดยเฉพาะเครื่องประดับในราคาแพง มีโชคจากการทำงานโดยเฉพาะชาวกันนี่ก็ทำเรื่องเด่นๆเอาไว้เยอะนะครับในอดีตก็ ความสามารถที่มีหรือเรื่องเก่าที่เคยทำไว้หรือผลงานในอดีตที่เคยทำไว้ส่งผลให้งานก้าวหน้าและ ได้รางวัลได้ของกำนัล จากคนที่ท่านรักหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ ราศีตุล <coughs> ราศีตุลก็มองไปที่ความรัก การเงิน ระหว่างความรักกับการเงินก็ต้องแยกให้ออกนะครับเพราะว่า เงินเนี่ยเป็นความสมหวัง ในเรื่องของความเป็นอยู่ความรักเป็นเรื่องของส่วนตัว ฉะนั้น ความสำเร็จทางด้านการเงินหรือความสำเร็จด้านความรักเนี่ยก็ต้องแยก การเงินถ้าเป็นเงินส่วนตัวก็เงินที่จากงานเงินที่จากความสามารถความรักเป็นเรื่องความเสน่หา ฉะนั้นถ้าชาวตุล แยกเรื่องความรักและการเงินออกจากกันได้ชาวตุลก็จะประสบความสำเร็จทั้งสองอย่าง นะครับประสบความสำเร็จเรื่องการเงินก็ก็ ทำ ทำงานทำธุรกิจแสวงหารายได้ นะครับแล้วก็มีหลักการบริหารที่ที่ที่ชอบทำว่าอย่างนั้นนะความรักนี่ต้องแยกให้ออก เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ที่สำคัญก็คือชาวตุลหนึ่งต้องลดเรื่องความเสี่ยงนะครับ สิ่งไหนที่ ที่ คนอื่นให้ความหวังว่าจะมีกำไรกำไรมากจนเกินไปหรือมีผลตอบแทนมากจนเกินไป ไปร่วมหุ้นร่วมทุนกับเขาก็ต้องระวังนะ จังหวะนี้ก็ต้องระวังเรื่องความเสี่ยงนะครับคำว่าเสี่ยงในที่นี้ก็หมายถึงว่ามุ่งผลกำไรอย่าเห็นแก่ความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่าเห็นแก่ความเคารพนับถือหรืออย่าเห็นแก่ ผลประโยชน์ที่จะตามมาฉะนั้นชาวตุลก็แยกความรักกับเรื่องการเงินนี้ออกการเงินก็บริหารตามปกติ ความรักความเคารพความนับถือเป็นส่วนตัวมันจะทำให้เกิดความ มีอคติ ความอยากได้ มากจนเกินขอบเขตก็จะ ทำให้ ลงทุนลงแรงไปมากโดยขาด ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงบางอย่าง ฉะนั้นชาวตุลก็ต้องระวังจุดนี้ถ้าระวังจุดนี้ได้ชาวตุลก็เดินได้แบบสง่างามหรือเดินได้อย่างสวยงามนะครับ ชาวพิจิก เป็นจังหวะของการใช้ความรู้อย่างเต็มที่เพราะความก้าวหน้าและความสำเร็จ รออยู่ ว่ากันว่าชาวพิจิกนี่ก็มีโชคอย่างคาดไม่ถึง เพราะมีผู้ใหญ่เสนองานใหม่ๆให้อันนี้มีผู้ใหญ่หนุนหลังว่างั้นนะนะคำว่าผู้ใหญ่หนุนหลังในที่นี้ก็หมายความว่าส่งเสริมนั่นแหละส่งเสริมว่าท่านมีความสามารถมีความรู้ เพราะตำแหน่งในดาวอังคาร ใน ราศีจักร กับลัคนาจักรโดยเฉพาะลัคนาจักรอังคารเป็นราชาโชคอยู่เรือนสุขคือมิตร พฤหัสอยู่ข้างหน้าเป็นประก็จริงคือช่วยเหลือในบางจังหวะที่ต้องการความช่วยเหลือ ในราศีจักร ในราศีจักร ชาวพิจิกดาวอังคารเป็นมหาอุดอยู่กับพระศุกร์ในเรือนมังกรฉะนั้น ความโชคดีของชาวพิจิกก็คือมีคนที่อยู่ข้างหลัง คอยดูแลสนับสนุนเรื่องงานและก็เรื่องเงินนะครับ ชาวธนูชาวธนูก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้าน ถ้าความสามารถไม่หลายด้านก็คงงานก็คงจะไม่ค้างคำว่างานค้างก็คือมันเป็นไปได้ทั้งเรื่องของงานเก่าเยอะนะครับฉะนั้นชาวธนูประเด็นแรกก็คือเรื่องสะสางเรื่องงานให้สำเร็จ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับลืมความเสียใจเรื่องของความรัก รักใหม่หรือความรักใหม่รออยู่เรื่องงาน เรื่องงานนี้ทำให้ชาวธนูมีความสุขมาก แต่ชาวธนูก็คงจะมีเรื่องของความไม่สบายใจเรื่องความรัก ฉะนั้นก็ต้องเปิดตัวเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของความรัก ชาวมังกรก็มีคำเตือนนิดหนึ่งโดยเฉพาะ เรื่องสุขภาพเรื่องนอนไม่หลับเรื่องพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่ว่าชาวมังกรก็จะมีความโชคดีเรื่องการเงิน สัญญาในอดีต โดยเฉพาะ มิตรหรือเพื่อนที่เคยช่วยเหลือเรื่องการเงินนะครับ จะนำความช่วยเหลือนั้นกลับมาให้ท่านเพราะว่าท่านเคยช่วยเหลือเขามาก่อน มีเงินสดผ่านมือนะครับความรักค่อนข้างจะเด่น มีคนที่มีฐานะดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง มาหลงชอบหลงรักหรือมาแอบรักฉะนั้นถ้าชาวมังกรเปิดใจก็จะได้เจอรักใหม่และก็ได้เจอคนที่มีความรู้ มีตำแหน่งหน้าที่มีฐานะดีฉะนั้นสิ่งที่ชาวมังกรจะต้องทำก็คือเรื่องของการพักผ่อน แล้วก็ ความวิตกกังวล มันจะนำไปสู่เรื่องสุขภาพ เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องการช่วยเหลือในอดีตนี้จะวกกลับ วกกลับมา ให้ท่านได้ชื่นใจ แล้วก็คนดีมีฐานะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ทั้งเรื่องตำแหน่งฐานะต่างๆจะมาหลงชอบหลงรักอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวมังกรนะครับขึ้นอยู่ว่าท่านจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหน นะครับ มาดูชาวราศีกุมชาวราศีกุมนี่ก็มีความสามารถละเพราะว่ากุมนี่เป็นตัวแทนของพระราหูนะครับ ปัญหาเรื่องเงินนั้นชาวกุมนี่จะมีวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ ช่วงนี้ชาวกุมก็มีการสัมพันธ์ หรือมี ลักษณะเพื่อนฝูงไปมาหามาไปหามาสู่เยอะก็จะมีเพื่อนใหม่ มีเพื่อนใหม่มีสังคมใหม่มีการเงินใหม่ๆแล้วก็ได้ของล้ำค่าจากมิตรผู้สูงวัย ฉะนั้นชาวกุมก็ต้องดูแลเรื่องตนเอง โดยเฉพาะเรื่องกลางค่ำกลางคืนเรื่องดื่มกินเที่ยว นะครับมีสังคมใหม่มีมิตรใหม่มีเพื่อนใหม่ มี สภาพทางการเงินที่ดีแล้วก็ได้ของล้ำค่าจาก มิตรต่างวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ชาวมีนการเงินและการวางแผนนั้นก็ถือได้ว่า อยู่ใน อยู่ในใจอยู่แล้วอยู่อยู่ว่ากันว่า ชาวมีนนี่เป็นนักนักการเงินนัก การวางแผนแล้วก็มองความสำเร็จ มองความสำเร็จได้ในระยะไกลคือหมายถึงว่าคาดการณ์ได้เก่ง เอ่อถือได้ว่าเป็นจังหวะขยันคิดขยันทำ ผลตอบแทนค่อนข้างจะสูงการทำงานนี้ก็ เป็นไปตามที่คาดเอาไว้หรือประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีเสน่ห์และก็งานกับเงินค่อนข้างจะเด่นเพราะดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดี เพราะว่าพฤหัสในลัคนาจักรเป็นเกษตรสลับเรือนกับพระพุธนะครับในราศีจักรพฤหัสเป็นเทวีโชคนะครับฉะนั้นก็ถือได้ว่า ระบบองศาดาวสิบสองราศีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนาผูกดาวตำเดือนนำมาฝาก วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ